นี่จ๊ะ อ้อยมีอะไรบางอย่างจะบอก ตั้งแต่เรารู้จักกันมา นิดเป็นเพื่อนที่ดี มีจะให้ทุกคน เป็นพัฒนาที่ให้กับชุมชน แต่ที่สำคัญ เธอคือที่รักของทุกคน นี่คือความจริงใจของอ้อย ที่มันออกมาจากใจจริง รักนิดเสมอนะอ้อย
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักเธอต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันว่าเธอ
อยากจะบอกว่าพี่นิด พี่รู้ไหม ช่วงเวลาที่หนูได้รู้จักพี่ พี่สามารถเปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูคิดว่า ไม่ใช่มาเป็นใช่ หนูศรัทธาและรักพี่มากนะ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน พี่เป็นคนดี ความดีของพี่ไม่เคยลบเลือนไปจากครอบครัวหนูเลย มาถึงวันนี้ หนูขอสัญญาว่า หนู กับพี่ และ ครอบครัวเราจะมีกันและกันตลอดไป ขอให้พี่จำสิ่งดีๆที่มีกับครอบครัวของเราไว้นะ รักพี่ที่สุด จากน้องเพน
พี่นิดคนเก่งสมปองนะความดีที่พี่ให้ผม ไม่ว่าในหน้าที่การงาน และชีวิตครอบครัว ในชาตินี้ผมและครอบครัว คงจะ ไม่ลืมพระคุณพี่เลย พี่ช่วยผมทุกอย่าง พี่เป็นทั้งครูเป็นทั้งเพื่อนที่สอนการกระทำงานให้ผมโดยที่พี่ไม่ต้องพูดที่สำคัญที่สุดพี่เป็นคนให้กำลังใจ ผมตลอดมา ที่ผ่านมาผมต้องขอโทษ ที่บางครั้งการพูดจาการกระทำของผมทำให้พี่ไม่สบายใจบ้าง แต่พี่เชื่อได้เลยว่าการกระทำของผมที่มีต่อพี่มันเต็มไปด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ผมจากบ้านเกิดเมืองนอนมาผมไม่เคยไว้ใจและเชื่อใจใครมากกว่าพี่เลยนะ
เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ก็รักเธอ
สำหรับพี่นิดหนูไม่ขอแนะนำตัวนะคะ แต่หนูเชื่อว่าพี่นิดต้องจำได้ว่าเสียงใคร จริงๆแล้วในความรู้สึกทุกๆความรู้สึก มันไม่สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดได้ สำหรับหนูแล้ว บอกได้เลยค่ะว่าพี่เป็นคนดี และเหมาะสมแล้วที่จะใช้คำว่า หนึ่งคนที่ดีในประเทศไทย พี่เป็นคนดีนะคะ พี่เป็นไอดอล ของพวกเราค่ะ โชคดีนะคะพี่ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
หัวใจ ลอยไปในห้วงเวลานี้เมื่อพบเธอ ความรักที่เคยหัวใจก็เปลี่ยนไป ไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเธอกับเธอ ก็รักเธอ ฉันรักเธอ